พี่น้องมือนี้เดือนมืด เดือนมืดแล้วก็ออกอากาศร้อนยายพาหนูยิ้มมาก้านเขียดน้อยเขียดจะหน้าน้อยเยอะแยะ
เยอะแยะเลย
<laughs> เอาหนูยิ้มคุบคุบเอาคุบได้แล้ววะเอานี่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 ตัวหนึ่งไปใส่ขวด
เต็ม
ใส่ขวด โอ้ได้หลายเติบเลยจ้ะ ได้หลายเติบแล้วนี่ไงได้หลายเติบแล้วนี่นี่ โอ้ยเอาหนูยิ้มคุบเลยจ้ะ <laughs> คุบเขียดขาคำ นี่เอาหนูยิ้มเอาเขียดขาคำ เออเอามาพี่เอามาพี่โอ้นี่เดี๋ยวนี่นี่ โอ้ นี่ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่งไม่ใช่ละเต้นนู้นเนาะ โอ้ หนูยิ้มคุบเขียดมันขนาดห้อนเนื้ออากาศห้อนนี่ โอ้นี่นี่นี่ โอ้
เห็น
เอาเอาเอาได้แล้วได้แล้ว โอ้ เก่ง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  เก่ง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  โอ้หนูยิ้มคุบเขียดจะเป็นคุบนะ คุบคุบนี่ โอ้มีแต่เขียดมีแต่เขียดเอ้า เขียดน้อย เขียดที่น้อย เอาแล้วก็ เอาเอาผุนนะไม่อยู่แล้วถูกเขียดขาข้ามตรงไงนึง นี่ <laughs> นี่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 เขียดขาคำนี่นะโอ้ยเอาจับแล้วกันหนูยิ้ม จับใส่ขวดให้มันอยู่เด้อ โอ้เต็มขวดคักๆบานี่ โอ้
โอ้ยเหนียวหนึบ
เออ
มันเหนียวจังอ่ะ
อันนี้ก็เหนียวยังไงไปทางน้ำ
เหี้ย
อ่อมแท้ๆอ่อมเขียดแท้ๆคุบคุบ
เห็นแหละ นี่เด้ เต็มโคตรเอารถ เอาไปชุดโต โอ้โห
เนี่ยไปเลยยิ้มเอ้ย
ได้อยู่หรือเลย
นี่ไง
ได้หรือเปล่า โอ้หนูยิ้มคุบแม่นขนาด
เอา
โอ้ยคุบกับ
ปากมันน้อยลูก
เอาโคตร
ขาใหญ่
ได้อยู่หรือเลย
ขาแยง
ฮะ
เฮ้ย
ได้บ่หนูยิ้มเอ้ย
ลงไป ตายโย
คุบเขียดโม่บ่
ไม่ได้
ไม่ได้ใช่ปะ
จะกี่ให้อยู่
มันเด่นไปบ่
มันอันนั้นพูด
มันเป็นอะไร
มันเร็วพูด
หนูยิ้ม โอ้
ได้แหละ
โอ้ยได้เพื่อมัน นี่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  เออนั่นแหละ
เออได้แล้ว
ตัวหนึ่งก็ติดขาโคตร ขาปากโคตรทีบเพื่อนก็ทีบลงไป
บ่
ได้แล้ว
ได้ปะ <laughs> ไม่ได้ใช่บ่มันดอนไปบ่
มันออกจากหูมืออัน
นี่
ไหน
ได้แล้ว
บึ้งนี่ก็ได้
นี่นี่ดู อู้เขียดขาคำใหญ่ อู้เขียดขาคำใหญ่
ปุ้ง หาสีเหลือง
โอ้
หาสีเหลือง
ยันหมอเกตมาอยู่มืออื่นมา
เห็นอยู่
เกียดอยู่
ไป
ไปแล้ว
ไปพูมันเล่นไปพู
มันเต้นมาพี่ เออ นั่นๆๆๆตัวหนึ่งนะ เอาทีละโต ทีละโตเอาโหมันป้อนลงโคตรเออนั่นนี่อีตัวหนึ่งนะ แล้วก็เอาโหมันป้อนลงโคตร
นางขุกหมก
หาจริงไม่ได้เลยจะนะ
<laughs>
เลือก
ไปว่องเคอน้ำจะไม่เห็นได้ไปจ้ะแต่ว่า
เพลงเพื่อว่า หมุนดิ ได้แล้ว
เออเอาโหมันป้อนเชอะ
อุ้ย
เชอะ
มันเล่นไปเลย
บ่
เห็นคนยิงพูดจิกี้
โอ้นี่หินก้านเกียด ใส่ตีเด้เต็มเลย
รักอยู่จัง
เจอได้อยู่ เออ
ได้กันเยอะเลย
<laughs>
โอ้ยแถจะมีหรอกว่า
ได้อยู่ เออเชอะโคตรไว้
ได้ อ่ะไม่มีอะไร ละ ใส่สองแก้ว แล้ว
ได้อยู่
ไม่ได้มาติดอยู่นี่ได้ยังไง เบมึงอ้วนจังเลย มึงมากินอะไรมาเนี่ย มึงอ้วน มึงอ้วนในนั้นเลย เนี่ย โอ้ย
ได้หลายอยู่
ได้เลย
ปิดป่านไว้เด้อปิดปากโคตรไว้เด้อ
ฮะ ฮะ ทำไมมันได้ มันต่ออยู่
บ่ เอาโลด เออเชอะโคตรไว้ ปิดปากโคตรไว้นำ ได้อยู่
ได้
เอ้ามันไปทางล่างอีไรบ่
เฮ้ยมึง
ได้อยู่
ได้ เฮ้ ได้แล้ว
จับได้อยู่ เนี่ยไปแล้วบ่ ได้อยู่ เอ้าเอ้าเอ้า <laughs> ได้อยู่
ลงไปเลย
อืม ไหนโชว์หน่อย ได้อยู่
ได้
ไม่เสือ โอ้
ลง
แล้ว เอาเต้นไปแล้วน้องยิ้ม
อุ้ย
โอ้โหน้องยิ้มคุบเขียดเหลืองอ่ะโซ่โซ่กล้องโซ่กล้องโซ่กล้องเบิ้ง <laughs> ไปซะเนาะไปซะเนาะ
ได้อยู่เอาขี้เหนียวออกซะก่อนเอาขี้เหนียวออกซะก่อน
นะเสือนะเสือ โอ้ เอา นี่ก็ย่ามแล้วเนาะนี่เขียดเหลือง
เอาทางล่างมาเลย
เอาจับเบิ้งดูหน่อยดิ นี่ดินี่เอาหนูยิ้มจับจับขา โอ้ไปซะเนาะเขียดเหลืองตัวใหญ่ๆ นี่นี่คุณนะ โอ้ นี่นี่นี่เขียดเหลืองปล่อยเบิ้งน้องยิ้มเบิ้ง
โอ้
เอาแยงเบิ้งไผ่นะ
เออ
เออนะเขียดเหลืองขาเหลือง
เออ
นี่ของเขียดเหลืองเอา
พอได้
จับใส่ไหน
เออ เอาใส่ขวดยายนะลูกมันจังไง
โอ้ท่านฮักขาอยู่ เอาถูกขวดใหญ่ทั้งไงโอ้ยัดใส่เพิ่นขวดเพิ่นเต็มออยู่ โอ้ไปซะเนาะ โอ้เข้าขวดแล้วเรียบร้อย
นี่นี่ตัวนึงนี่
นะเสือเอานี่ยิ้มเอา มันมูบลงที่ดินนะก้อยฉลาด
ได้อยู่
โอ้มันนี่คือมานถูกปะ จับกบ นะไอ้ กบ
ได้อยู่
ได้ แล้ว
<laughs>
อ่ะ
อ้าวเทรวมกันโอ้เทใส่แยงค่ะพี่น้อง เทใส่แยงโอ้บ่ออกนี่เงาะซ้ำหนูยิ้มเอ้ยขี้เหงื่อค่ะ โอ้ไปเอาขี้เหงื่อซื้อบาทนี่
ก็ไปได้ขี้เหนียวเธอเด้อ
เออ ก่อน เขียดไงนี่ค่ะนี่ดินห้าเขียดไงเอามาก่อนออกบาทนี่ เทใส่ถุงแยงเก็บขวด โอ้ อะโอ้ตายบีบบาทนี่
บีบกระตายเขารอแล้ว
นี่ก็ตายเขารอปรุง โอ้ยได้บักลายหนึ่งพี่น้องบาทนี่
มาเสือ
นี่มาดูมาดู
ดู
โอ้ย
ไง
เทิงเขียดไงเทิงเขียดน้อย
อืม
คุณน่ะ บักหลาย โอ้ยเขียดเลิงบอกหนูยิ้มอย่าขั้นอย่าบายก็ลูก ไปเอาไปแช่น้ำไว้แบบนี้ให้ขี้ออก พักจากพี่น้องสำหรับออมเขียดน้อยเมื่อคืนนี้ยายพาหนูยิ้มไปก้านเขียด ก้านเขียดน้อยมาออมได้หลายเติบจากพี่น้องหนูยิ้มก็คุบแม่นแม่นได้หนูยิ้มก็ได้เก่งขนาดคุบเขียดน้อย วันหนูยิ้มได้กี่ตัวคะ หลายตัวอยู่โอ้หลายตัวอยู่ค่ะวะเขียดค้าค่ำก็ได้บ่เขียดค้าค่ำบ่ เขียดค้าค่ำไปเขียดเพื่อนได้วะ เขียดเลิงหรือเขียดเพื่ออี โอ้ผักติ้วบันนี้บ่ ผักติ้วโอ้ยหนูหยิบไปเอาผักติ้วอย่าพี่น้องไปเอาผักติ้วมาใส่ออมเขต ผักติ้วมาใส่ออมเขต
เขียด
เอาแต่ใบอ่อนๆมัน ติ้วมาใส่ออมเขตว่าหนูหยิบไปขึ้นเอาต้นผักติ้ว
ปีนขึ้น
ปีนขึ้นบ่หนูร้อยโอ้ยปีนขึ้นต้นผักติ้วบาทนี่
เอาเนี้ยไม่เอาไม่ได้
อ้าว ว่าสายเข้าก่อน
โอ้ยควัน
ยิ้มเลย
ควันเด็ก หอมเด็ก
เอาก่อนหอมบ่
มันเหนียว
มันเสื้อเขาเย็นอยู่ซื้อบัดนี้
ว่าอันเธอเริ่มกันโลด เออมันน้อย
โอ้ยขี้ดิน บักไง ไว้เขาก่อน กินข้าวห่อนๆกับออมเขต <laughs> ออมเขต ออมเขตออมเขตป่ะ
แค่อมน้ำอ่อนเนี่ยอ่อนคน อ่อมคม อ่อมคนด้วยนี่นะ
ออมเขตป่ะ
ถือหน่อย
โอ้ผักมาแล้วจ้าเอาใส่ โอ้
เลยเหรอ
เนี่ย เอาผักลงก่อนออมเขียด เพราะว่าให้ผักสุกเปื่อยก่อน ค่อยเอาเขียดลงนิดนึงก็สุกแล้ว ผักสุกก็ใส่เขียดลงไปอย่าเพิ่ง ใส่ก็คือ นะเขียด
ปตติ
อันนี้เขียดเหลืองค่ะอันนี้เขียดเหลือง อันนี้เขียดน้อยกระจิบกระจิบแบบนี้นะ แต่พี่น้องเขียดน้อยเรียบร้อยแล้วจะเอาลงหม้อแล้วทีเนี้ยออมแล้ว เนี่ย เขียดน้อย นี่เขียดน้อย อันนี้เขียดเหลือง
ไข่เต็มพุงเต็มเนื้อ
เอออันนี้จิ้งหรีด <laughs> ออมเขียดน้อยอ้าว ออมได้เลย โอ้เดี๋ยวปักหลายหนึ่ง ปีหนึ่งได้กินเทื่อหนึ่งแกพี่น้องเอ้ย ได้กินปีละครั้ง ยามอากาศร้อนๆอากาศร้อนๆนี่เขียดออก อากาศร้อนๆเขียดออก เดี๋ยวสุกเดี๋ยวได้กิน กัดห่อนเขียดออกจับเขียดน้อยก้านเขียดน้อยบ่น้องยิ้มก้านเขียดน้อยบ่ โอ้ นี่สุกแล้วจ้าอ้อมเขียดสุกแล้วจ้า อ้อมเขียดน้อยค่ะสุกแล้วค่ะ
นี่ไงจิก
อ้อมเขียดน้อยค่ะสุกแล้วค่ะว่าหยิบ โอ้มาบวบก็มี นี่ คุณนะ โอ้